สายแดงว่ะ สวัสดีครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยมีน้องแมว น้องเหมียว คือนะครับแบบนี้เราจะเป็น คนขาย ชวาม่านะครับหรือว่ามันคล้ายๆเคบับอะครับแต่ว่ามันคนละอย่างกันนะ อ๋อนี่ร้านชวาม่าเนี่ย ใช่ไหม เปิดปั๊บ ปิดประตู ยินดีต้อนรับสู่การทำงานตอนกลางคืนร้าน ค้าชวาม่าขั้นตอนแรกเปิดเตาปิ้งย่างลูกค้าชอบ เนื้อร้อนๆโอเคเฮ้ย เสียงอะไรวะ เปิดเตาย่าง สวิตช์เตาย่างโอเค แล้วเราก็เปิดนี่ใช่ไหม ก่อนที่จะเริ่มการบริการอย่าลืมอ่านกฎ รักษาความปลอดภัยโอเค อ่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ กะกลางคืนเงียบสงบถ้าลูกค้ามีรอยยิ้มมา มอบโซดาให้เขาหากเนื้อบนไม้ขูดเริ่มเต้นและคาง เริ่มเต้นและคางปิดเตาและออกไป ถ้าลูกค้าไม่ได้ โอเค อันนี้น่าเป็นคนนะครับเดี๋ยวอันนี้คืออะไรวะ ปิดไฟเว้ยเปิดไฟ แจ่มใสขึ้นมานิดนึงเริ่มต้นด้วยการให้เราไป หยิบแป้งมาครับวางแป้งลงไปนะครับเพิ่มซอสนะครับ ซอสสูตรพิเศษจากทางร้านนะครับอันนี้เป็นซอส sour cream หัวหอมนะครับน่าจะหอมมากๆเลยรับบทเป็นคนรีวิวอาหาร1วันเพิ่มสลัดนะครับเพิ่มเข้าไปนะครับสลัด เราค่อยๆกรีดเนื้อทีละนิดทีละหน่อยนะครับแล้วก็เอาเนื้อนะครับ กลิ้งชาวาม่ากลิ้งเลยนะครับม้วนๆใช่ไหมไม่ใช่กลิ้งเนี่ยม้วนให้ลูกค้าอย่างนี้เลยเหรอไม่มีถุงให้เลยเหรอ ไม่มีถุงให้เลยเหรอพร้อมแล้วครับพร้อมเสิร์ฟแล้วครับ เฮ้ยตกใจขาเขาอีก อีบ้าเอ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ยรถ เฮ้ย โอ้โห วันนี้ยาวนานบนถนน
One.
สวัสดีครับพี่จาวาม่าและโซดาแป้งมาปุ๊บวางงี้นะครับเอาครีมวางลงไปนะครับ แล้วก็เอาเนื้อใส่เข้าไปนะครับแล้วก็ ม้วนชาวาม่านะครับต่อไปก็ต้องหยิบโซดาให้ลูกค้านะครับโซดาครับวางครับ วางไว้ตรงนี้นะครับเชิญครับ ยังกำลังอุ่นอยู่เลยนะครับเชิญกินได้เลยครับจะมีความอุ่นอยู่บ้างตอนนี้มันดูเวลาตรงไหนวะท่านผู้ชม ตีสองจะตีสองอะ
Warm, you saved my life.
ตีสองทุกวันศุกร์ตีสอง จะมีรถที่ไม่มีคนขับเข้ามาให้เราออกจากประตูหลังทันทีแล้วมันจะไปยังไงต่อเดี๋ยวดูกัน ที่เคาน์เตอร์เงินเหรอ เฮ้ยมีคนเมาคนเมาเฮ้ย เฮ้ยอย่าทำอะไรแมวนะ เฮ้ยอย่าทำอะไรแมวโอเคไปแล้วไปแล้ว โอเคนะครับเขาเดินไปแล้วนะครับ อันนี้นะครับแล้วก็เฮ้ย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 ลุงลุงลุงเฮ้ย ใจเย็นดิ ไม่มีปืนด้วยในร้านอะ
Hiya, one shawarma.
ชาวะลูกค้าเสียง อันนี้เราเปิดชวาม่านะครับแล้วกูจะเปิดตู้เย็นทำไมก็ไม่รู้นะครับ เนี่ยเราหยิบแป้งมานะครับแล้วก็วางเข้าไปนะครับโอเค ครับเราก็เพิ่มซอสนะครับเอาซอสไปเข้าไปนะครับ โอเคครับเรียบร้อยครับคุณลูกค้าครับกำลังอุ่นๆเลยนะครับ ด้วยชวาม่าตัวนี้แล้วฉันได้รับพลังเฮ้ย ทำไมหลังพี่แกมันเปื้อนๆอย่างนั้นมันอะ แล้วนี่อะไรวะเนี่ย คืออะไรวะมันมีอยู่แล้วหรือว่ามันเพิ่งมีวะ เดี๋ยวแป๊บนึงลูกค้าแป๊บนึงไอ้นี่มันคืออะไรไม่รู้เนี่ยเห็ดหลินจือเนี่ย ใช่พวกเนี่ยแน่นอนนะครับมารับออเดอร์ดีกว่าเราอย่าไปสนใจนะครับเรื่องอะไรไม่รู้น่าจะเป็นแบบ เป็นคราบน้ำมันนะครับ นั่นแหละน่าจะประมาณนั้นทำชวามาให้ลูกค้าก่อนนะครับตอนนี้เราได้รายได้ 4,850 บาทแล้วนะครับ เฮ้ยเสียงอะไรวะเฮ้ย เสียงอะไรไม่รู้นะครับเรา ทำงานต่อนะครับเรา เรารักในหน้าที่ของเรานะครับโอเคไม่มีอะไรมาหยุดเราได้นะครับโอเคเดี๋ยวผมขอกรีดชวาม่าก่อนนะชวาม่าหมดแล้วตอนนี้กรีดเอาผมเดินไม่ได้เลยมานะครับตอนนี้ เราก็ม้วนชวาม่าให้ลูกค้าก่อนนะครับนั่นแหละตอนนี้เวลา 02:25 แล้วนะครับเชิญครับคุณลูกค้าครับอ๋อต้องมีโซดาอีกเหรอ หรือว่าไงวะโซดาแถมให้ก็ได้ เอาชวาม่า2ที่ใช่ไหม แล้วมันจิกไปอันหนึ่งวะ เชิญครับเรียบร้อยครับ นี่ครับชวาม่าชวาม่าคืออะไรวะขอบคุณเพื่อนของฉันกำลังรออยู่นะโอเคครับโชคดีครับเงินมาอีกแล้ววะใช่วะคนเดิมปะวะ เดี๋ยวเราอย่าทำอะไรแมวผมนะ เฮ้ยรอบนี้เป็นน่าจะเป็นคนใหม่วะท่านผู้ชมเอ้ยเนี่ยข้ามทำอะไรเฮ้ยเป็น คาราเต้ใช่ปะสายแดงว่ะ สวัสดีครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย อะไรเนี่ยอยู่ๆจะมาคาราเต้ใส่เนี่ยอะไรวะเติมพลังหลังจากซ้อมมาเหนื่อยๆใช่ไหมศิลปะการต่อสู้นะครับแล้วพี่จะมาเตะจะมาต่อยร้านผมไม่ได้นะพี่นะปั๊บ โอเคพี่เดี๋ยวผมใส่โปรตีนให้เยอะๆเลย การฟื้นฟูร่างกายเอาโซดาไหมกินโซดาหน่อยไหมชื่น เอาไม่เอาไม่เอาโอเคอ่ะพี่เรียบร้อยแล้วครับชวาม่ากำลังอุ่นๆเลยครับ นะครับนี่ของคุณครับคุณพี่ครับโอ้ด้วยชวาม่าตัวนี้ฉันได้รับพลังที่แท้มาแล้วนะสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับเรียบร้อยครับ เดี๋ยวนะมีซอสพิเศษไหมอันนี้หรือเปล่า ไม่ใช่ไม่ใช่อ่ะโอเคครับผมพันแป๊บนึงนะลูกพี่รอแป๊บนึงนะครับ เรียบร้อยครับ ดีกว่าตู้จำหน่ายสินค้าแน่นอนครับพี่ฝีมือผมที่มันสุดยอดอยู่แล้วนะ แป๊บหนึ่งพี่แป๊บหนึ่ง
So that will be 100.
อันนี้ตัวอะไรเนี่ยพี่อันนี้ตัวอะไรวะ
Why, yeah, about that.
เดี๋ยวนะเมื่อกี้โผล่มาแค่หัวไม่ใช่เหรอนึกว่าเห็ดหลินจืออันนี้ไม่ใช่เห็ดหลินจือแล้วเนี่ยอันนี้อะไรเนี่ย
Next.
เดโมโกกอนหรือเปล่าเนี่ยใช่ปะเนี่ยมันมีแขนด้วยว่ะเอาอะไรนะพี่ชวาม่าใช่ไหมได้เลยครับ เดี๋ยวนะครับ ทำไปก็เริ่มหิวแล้วนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะผมขอตัดเนื้อก่อนนะ ก่อนที่นี่มันจะโผล่มาทั้งตัว โอเค เรียบร้อยครับโอเคเชิญครับคุณพี่ครับ ไม่ชอบไอ้คนนี้ด้วยว่ะ ขอบคุณครับ กูกลับบ้านนะงั้นอ่ะ เชี่ยแม่งไม่ชอบไอ้ตัวนี้ด้วยว่ะ อย่าโผล่มานะ ไต่นะเสยค้างนะ หลับนะนอนหลับแล้วบอกให้เฮ้ยตัวอะไร เฮ้ยเชี่ยตัวอะไร อะไรวะเนี่ย ไปแล้วกูไปแล้วไปแล้วไม่อยู่แล้ว อ๋อเมื่อกี้เราน่าจะตาฝาดเฉยเปล่าทำงานดึกเกิน โอเคไปอยู่กับน้องแมวดีกว่าหิวใจเมียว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 แมวไม่คุยกับเราเลยว่ะเรารอรถมารับนะครับกลับบ้านดีกว่าพักผ่อน เอ้ยลูกพี่ลูกพี่ลูกพี่หยุด ติดรถไปด้วยสักหน่อยโอ้เดี๋ยวนะดับไฟปิด เชี่ยวผมลืมดับไฟโอ้ my god ต้องเดินกลับไปใช่ไหมนี่ไปไปไปกลับไปก็ได้วะ อย่านะอย่ามีตัวอะไรโผล่มานะ อย่านะ ลืมดับไฟท่านผู้ชม ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไว้ไปแล้ววัยรุ่นไปแล้วไปแล้ว โอเค ไปไปเว้ยไปเว้ย ร้อยแล้วครับวันที่2โอ้ยผ่านไปไวมันโกหกเปลี่ยนงานได้ไหม Let's go let's go วันนี้ energy มาเต็ม 100% นะครับ นี่เราไม่กลัวอะไรแล้ว อะไรวะนะ พี่ก็ไม่เฝ้าร้านให้ผมหน่อยเลยอะ เอาผมปิด ปั๊บ ปิดประตู เปิดเตา พี่ เริ่มแล้วนะเริ่มเห็นโผล่มาอีกนิดนึงแล้วนะ เดี๋ยวเราเปิดก่อนนะ เปิดร้านเลยนะครับ อุ้ยวันนี้เจอ พี่ใส่สูทมานะครับทำให้เร็วไม่มีเตาปิ้งย่างไม่มีหัวหอมอะไรวะเร่งมันเร่งด้วย เตาปิ้งย่างไม่มีหัวหอมเพิ่มชีสโอเคครับเชิญกินครับ ต้องหันไประแวงตลอดว่าไอ้นี่มันจะโผล่มาตอนไหนด้วยเนี่ยฝั่งนี้ โอเคผม พิมพ์ชวาม่าให้เรียบร้อยแล้วนะครับ
Here you go. Warm again.
เชิญครับโอ้ยโอ้มันจะชูมือแล้วนะครับ พี่ครับจะตอบคำถามอะไรหรือเปล่าครับ พี่ชูมือทำไมครับเนี่ยฮะ
One.
ยังไม่ได้ถามคำถามอะไรเลยนะครับจะชูมือทำไมครับอ๋อคือถ้าให้บริการลูกค้าผิดมันจะโผล่มาใช่ไหม
Please, and make
หรอวะผมลืมเข้าใจเกมแล้ว
already late because
ยินดีต้อนรับเข้าสู่กลางคืนงดสงบ
Shift.
โอ้
at least
ผมเริ่มเข้าใจแล้วท่านผู้ชม
Nothing else.
ของที่เปียกและเคลื่อนที่ทำให้คุณต้องปิดผนึกไว้ที่เคาน์เตอร์ทุกวัน ก็ไม่เคยอ๋อ ไอ้คนปกติใช่ไหมอ๋อคือผมเข้าใจเกมแล้วโอ้ผ่านมา1วันจะครึ่งวันแล้ว ก็คือถ้าเราแบบ เหมือนทำอาหารให้ลูกค้าแต่ว่าถ้าให้คนนั้นมันไม่ใช่ลูกค้าจริงๆมันอาจจะเป็นแบบผีหรือปีศาจอะไรบางอย่างนะครับไอ้นี่มันจะโผล่มาใช่ไหม อ๋อผมเข้าใจแล้วผมต้องทำให้ถูกใช่ไหมเฮ้ยไอ้เหี้ยแม่งมึงจะมาทำไม เฮ้ย สู้ต่อไปเว้ย เอา เจออุปสรรคต่างๆนานาในชีวิต เยอะกว่านี้ สู้ต่อไป เอาวะเพื่องานเพื่อเงินของเรา ต้อง ทำต่อไป เชิญครับ ลืมอะไรวะโซดา ยี่หลาโซดาป๊อปเอาครับอ้าวโซดาป๊อป
Here's your.
นะครับอย่าโผล่มานะครับ โอเคครับ เมื่อกี้มันมีใครไม่รู้นะครับมันมองผมด้วย อย่าโผล่มาได้ไหม โผล่มาครึ่งตัวแล้วอะนิดนึงอะเสยแม่งสักทีได้ไหมเนี่ย อ๋อเหมือนซาตานใช่ไหม มีเขามีอะไรเงี้ย อาหารชิ้นหนึ่ง
Don't grill it, I like it.
อย่าย่างมัน ฉันชอบแบบนุ่ม
All right.
เชิญครับ
Here you go.
อาหารคุณพี่ครับเรียบร้อยแล้วครับ
Perfect, just how I like it.
เยี่ยมตรงตามที่ฉันชอบเลยนะ
I have a proposition.
ฉันมีข้อเสนอสำหรับคุณน่ะคุณจะกินลูกอมของฉัน 1,000 อันเฮีย ไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้วมันบิด โอเค โอ้โห
One shawarma, please.
โอ้โห พี่ว่าไงพี่
Dinner.
เอาไงดีพี่
Me, yes.
โอ้โหพี่เอ้ย
That's 150.
เขา ชิบหายแล้วไม่ต้องมายุ่งกับกู ไม่ต้องมายุ่งกับกูไปผีมันคือผี ปิดร้านเลย ไปเลยเชิญไปไปเลยครับ มันไม่ใช่คนครับ
One shawarma.
ชวาม่า1ชิ้น ไม่ได้กินตั้งนานอะไรวะ
Be 100.
โอเค ได้เลยครับ ชวาม่าครับครับเชิญครับ
Here you go.
โอ้ my god โอ้ my god โอ้ shit โอ้ my god มันจะโผล่มาแล้วมันจับตู้แล้วนะ ไอ้เหี้ยมันไม่ใช่คนเหรอวะน่า โอ้โหก็ท่าทางมันเหมือนคนเลยอะพี่ ไปแล้วได้ไหมผมกลับบ้านได้ไหมเนี่ยมันจะโผล่มาแล้วเนี่ยพี่ ปิดไฟมันจะมีตัวอะไรโผล่มาวะนั่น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  เฮ้ยมองอะไรเฮ้ยเฮ้ย มองอะไรเฮ้ย ไอ้นี่เป็นผี
That will be 150.
ไอ้นี่เป็นผี ปิดเลยเนาะพี่เนาะ มันเป็นผีเนาะพี่เนาะ โอเค
Seriously, you just closed it in my face.
มันผีใช่ไหมพี่
Starving all day.
เฮ้ยแม่ง สำหรับวันนี้นะครับก็เอาไว้เพียงเท่านี้ดีกว่านะครับพอหอมปากหอมคอเล็กๆน้อยๆนะครับ โอเค ถ้าชอบนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ